สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยและอีกคลิปนะครับมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ขนาด ห้าสิบ แรงม้าคันนี้เป็นรถ แอล ห้าสิบ ติดคีบนะครับคีบก็จะเป็นรุ่น เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับผมอ่าสวยงามเลยคันนี้เป็นของคุณพีพีระพงศ์นะครับอยู่บ้านลักแดนตำบลบ้านเดื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับคุณพีพีระพงศ์ก็เป็นลูกค้าเก่าของทางร้านนะครับขั้นแรกออกรุ่น เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับถึงฤดูจะเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วนะครับคุณพีพีระพงศ์บอกว่าหารถคีบนี่ยากเลยนะครับก็เลย ออกขั้นที่สองนะครับออกขั้นที่สองกับเซลวอนะครับ สวยงามเลยนะครับส่งมืออื่นนะครับผมวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่พีระพงษ์หลายๆเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูที่ให้เซวอดูแลโอเคเดี๋ยวเข้าไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพีพีระพงศ์นะครับ บ้านรักแดนตำบลบ้านเดื่อนะครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ สวยงามเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นรุ่นขยับฐานล้อนะครับ พร้อมกับชุดคีบอ้อย รุ่น เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ คันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นใส่ก่อนผ่อนเดือน ผ่อนปีหน้าโอผ่อน อ่าปีหกเก้านะครับเดือนเมษาแล้วอ้อยปีนี้แล้วอ้อยปีหน้าจังได้จ่ายค่างวดนะครับ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับกับทั้งร้าน ของทางคูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับ
นะครับ ห้าร้อยอยู่ประมาณครึ่งถังนะครับประมาณพันเอ็ดพันสองครับเต็มถังครับ ตรงนี้ถังเกียร์กลางตรงนี้เกียร์กลางมันครับเกียร์เกียร์หลักเลย นะครับอันนี้จะมีสี่เกียร์ เนี่ยครับ ครับ ตัดก่อนใช้งานทุกมื้อนะครับ แล้วก็พวกน้ำมัน ล่ามันเกิดล่าออกมาครับ แม่นครับเราต้องสังเกตเบิ่งนำครับว่ามันอยู่บ่ ถ้ามันหลุดออกแล้วนะครับมันก็สิบ่ ตัวนี้ก็ค่อยๆ
ครับผมเนาะมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P เป็นรถคีบนะครับให้กับคุณพี่พีรพงศ์กับคุณพี่เจี๊ยบนะครับผมอยู่บ้านลักแดนตำบลบ้านเดื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับของคุณพี่ทั้งสองท่านก็เป็นลูกค้าเก่าของทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์คันแรกเขาออกรุ่นใดพี่
เอ็มเจ็ดห้าศูนย์แปด
เอ็ม เจ็ดห้า นะครับอ่า เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับก็มาส่งได้ประมาณปีกว่าแล้วเนาะครับ <laughs> คันนี้ก็ถือว่าอ่า หารถคีบยากกันบ่ครับพี่
แม่น
นะครับหารถคีบยากเนาะก็ได้ตัดสินใจออกขั้นที่สองนะครับกับเซลวอนะครับเลือกงามย่ำดีเลยวันที่สิบเก้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่พีรพงศ์กับคุณพี่เจี๊ยบหลายๆเด้อครับผมที่ไว้วางใจนะครับผมที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรยานยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นขั้นที่สองนะครับเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้ใส่กล่องนะครับพี่ เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมนะคะ